สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ในช่องของ Monster Oak นะครับผม แล้ววันนี้ผมจะมาทำคลิปเปิด portfolio ของผมนั่นเองนะครับ ที่ผมได้ผ่านการคัดเลือกเข้าศึกษาต่อในคณะวิศวกรรมศาสตร์ ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือเมื่อเร็วๆนี้นั่นเองนะครับผมแล้วก็ก่อนอื่นเนี่ยผมก็ขอเนี่ยแนะนำตัวเองนิดนึงนะครับว่าผมเนี่ยเป็นเด็ก หกสิบห้า นั่นเองนะครับที่เพิ่งผ่านการคัดเลือกผ่านการผ่านการคัดเลือกเร็วๆนี้นะครับหรืออยากรู้รีวิวการสัมภาษณ์เนี่ยก็สามารถไปดูคลิปเก่าๆที่ผมเคยทำไว้นั่นเองเนาะก็คือเป็นคลิปเกี่ยวกับรีวิวแชร์ประสบการณ์สอบการสัมภาษณ์นั่นเองนะครับแต่ใดๆก็แล้วแต่นะครับผมคลิปนี้นะครับจะมาทำการเปิด portfolio ของผมนั่นเองนะครับว่ากิจกรรมภายในพอร์ตของผมเนี่ยมันมีอะไรบ้างนั่นเองเนาะแล้วก็การเตรียมตัวตั้งแต่ม สี่ ตั้งแต่ม สี่ ถึงม หก เนี่ยผมมีการเตรียมตัวหรือมีการวางแผนกิจอนาคตว่าจะทำจะเข้ารอบไหนอะไรประมาณนี้นะครับผมก็คลิปนี้เนี่ยผมก็จะมา เล่า สำหรับใครที่ expect ว่า portfolio ของผมเนี่ยมันต้องโหดมากแน่ๆเลย มันก็ไม่ได้โหดขนาดนั้นนะครับทุกคนแต่ว่าผมก็อยากจะให้บอกเป็นแนวทางสำหรับใครที่อยากทำ portfolio มากกว่านั่นเองนะครับเออจริงๆมันก็ไม่ได้โหดขนาดนั้นหรอกโอเคนะครับผมก็ย้อนไปประมาณช่วงม สี่ นั่นเองเนาะซึ่งช่วงม สี่ ของเราเนี่ยไม่ได้มีไม่ได้มีความคิดเลยนะครับว่าที่จะเข้ารอบ portfolio นั่นเองเนาะซึ่งตอนนั้นนะผม plan เป็น study plan ไปแล้วว่าเออเราจะเข้ารอบสามคณะวิศวะนั่นเองเนาะเราเราจะมีการเตรียมตัวยังไงเราต้องสอบวิชาอะไรบ้างเราต้องเก็บเนื้อหาอะไรแล้วก็เปอร์เซ็นต์การออกหัวข้ออะไรเยอะกว่านั่นเองเนาะผมก็เอาจริงๆอ่ะผมก็ แบบ เขาเรียกว่าอะไรแบบว่าชี้เป้าไปว่าโอเคเราจะเข้ารอบสามนั่นเองเนาะแต่ว่าบังเอิญเราติดรอบ portfolio ก่อนและเป็นคณะที่เราอยากเข้าด้วยก็เลยตัดสินใจเอารอบ portfolio ไปนั่นเองนะครับ ซึ่งประมาณช่วงตอนม สี่ ถึงม หก เนี่ยนะครับก็ในโรงเรียนของผมนะครับในในอาจารย์แต่ละวิชาที่ผมรู้จักอะไรเงี้ยเอาเอาง่ายถ้าพูดง่ายๆก็คือว่าเป็น connection นั่นเองเนาะจริงๆเราก็ไม่ใช่เด็กกิจกรรมอะไรมากแต่ว่าเราก็รู้จักอาจารย์ค่อนข้างที่จะเยอะนิดนึงนั่นเองนะครับเวลาเขามีประชาสัมพันธ์ว่าเออใครสนใจที่อยากจะแข่งแข่งเอ่อกิจกรรมนี้บ้างหรืออยากเข้าค่ายเนี่ยเออลองมาสมัครดูนะอะไรเงี้ยผมก็เลยลองติดตามข่าวในโรงเรียนอะไรประมาณนี้นั่นเองเนาะซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยผมก็ไม่ได้ทำหมดทุกกิจกรรมนะจริงๆผมก็ไม่ใช่สายเด็กกิจกรรมอะไรมากขนาดนั้นอ่ะผมมาทำกิจกรรมอะไรที่ผมสนใจผมก็ทำนะลองติดตามจากอาจารย์ที่ปรึกษาหรืออาจารย์หมวดคณะหมวดวิทย์หมวดคณิตศาสตร์หรือหมวดสายศิลป์ภาษาอะไรเงี้ยลองติดตามลองถามอาจารย์ดูว่าเอออาจารย์ครับมีการแข่งขันอะไรไหมนั่นเองนะครับซึ่งอันนี้ผมก็ต้องขอบคุณอาจารย์นะครับจริงๆนะต้องต้องขอบคุณอาจารย์โรงเรียนชลบุรีสุขบดมากๆเลยนะครับว่าเออที่มีกิจกรรมดีๆมาให้เราทำแล้วเราก็สนใจด้วยอะไรประมาณนี้นั่นเองเนาะ อ่าด้วยความที่เราไม่ได้ก็อย่างอย่างที่บอกว่าด้วยความที่เราไม่ใช่เด็กกิจกรรมเราก็จะเลือกทำกิจกรรมที่มันแบบว่า เราชอบนั่นเองเนาะเราชอบนั่นเองแล้วก็พอทำไปทำมาแม่งได้เหรียญทองเฉยเลยนะครับเอออะไรประมาณนี้นะทุกคนใช่ แต่ว่ากิจกรรมผมก็ไม่ค่อยเอาจริงๆมันไม่ค่อยเยอะเลยอ่ะมันไม่ได้เยอะมากเลยอ่ะมันมันก็แบบมีนิดเดียวนั่นเองเนาะโอเคเดี๋ยวเราก็เข้ามาดูรอบมาดูใน portfolio ของเราว่ามีอะไรกันบ้างนั่นเองนะครับต่อมานะครับผมก็เป็นช่วงของเปิดการเปิด portfolio ของเรานั่นเองนะครับผมผมเนี่ยในการทำพอร์ตของผมเนี่ยผมทำในแอป Canva นั่นเองนะครับทุกๆคนโอเคเนาะอ่าถ้าโดยรวมของ portfolio ของเรานั่นเองนะครับผมทำทั้งหมด ทั้งหมด สิบสอง หน้านั่นเองนะครับ โดยรวมของผมหน้าแรกก็จะเป็นพวกหน้าแรกก็เป็นหน้า pro เอ่อหน้าปกนั่นเองนะครับผม แล้วก็หน้าที่สองเนี่ยผมจะเป็น statement of purpose นั่นเอง หน้าที่ สาม ของผมจะเป็น profile นั่นเอง หน้าที่ สี่ เป็น education นั่นเอง หน้าที่ ห้า ของผมจะเป็นหน้าที่ ห้า หรือเป็นต้นไปเนี่ยก็คือจะเป็นพวกของ activities แล้วก็เป็นพวกของ certificate ถ้าส่วนใหญ่นั่นเองนะครับ หรือเป็นผลงานที่เราหรือกิจกรรมอะไรที่เราทำผมก็จะเออเอาใส่อะไรประมาณนี้นั่นเองเนาะ ซึ่งพูดถึงพูดถึงเรื่องของการดีไซน์โดยรวมก่อนนั่นเอง พูดกล้าพูดเลยว่าห่วยแตกมากนั่นเองเนาะ แล้วก็ ดูอย่างหน้าแรกของเรานั่นเองเป็นหน้าของโปรไฟล์ของเรานั่นเอง เอ้ยไม่ใช่หน้าโปรไฟล์ เป็นหน้าปกของเรานั่นเองเนาะก็จะมีเอ่อมีตราสัญลักษณ์แล้วก็มีข้อ portfolio มีชื่อ มี มีชื่อเรา แล้วก็มีโรงเรียน แล้วก็มีคณะที่เราจะเข้านั่นเองนะครับ เป็นคณะวิศวกรรมของพมจพนั่นเองเนาะ ต่อมานะครับผมก็เป็นหน้าที่สองนั่นเองนะครับ หน้าที่สองของเราของของผมก็คือเป็น statement of purpose นั่นเองนะครับ ก็เป็นวัตถุประสงค์ทำไมที่เราถึงอยากจะเข้าศึกษาต่อในคณะวิศวกรรมนั่นเองเนาะ ก็สำหรับใครที่อ่าอยากอยากรู้ว่าการเขียน statement of purpose เนี่ยเขียนยังไงนั่นเองเนาะก็ลองศึกษาตามเน็ตนะครับ หรืออาจจะไปปรึกษาอาจารย์แนะแนวก็ได้นั่นเองเนาะ เพราะว่าปกติเนี่ยอาจารย์แนะแนวเขาก็จะมีการสอนวิธีการเขียน statement statement of purpose เนะหรืออาจหรืออาจแบบว่า หรืออาจอาจจะเคยได้ยินว่าการเขียน เอส โอ พี อะไรเงี้ย ก็ลองไปดูว่าเออการเขียน เอส โอ พี เนี่ยพอมีการเขียนยังไงนั่นเองเนาะ ก็ลองไปดูจากเน็ตได้ แล้วก็เอามาดัดแปลงเอามาเสริมแต่งความเป็นตัวของเราให้มันมากให้มันดีมากขึ้นนั่นเองนะครับ อ่ะก็หน้าที่ สอง ก็เป็น เอส โอ พี ของผมนั่นเองนะก็ประมาณนี้นั่นเองนะครับทุกคน ต่อมาคือหน้าโปรไฟล์ของเรานั่นเองนะครับ หน้าโปรไฟล์ของเราก็เป็นข้อมูลส่วนตัวเลยอะไรประมาณนี้นั่นเอง แล้วก็มีพวกของอ่าคติประจำใจอะไรประมาณนั้นนั่นเองนะครับทุกคน อ่า อืม ได้ผมก็จะมาดูคติประจำใจของผมแล้วผมผมใส่ว่าประสบการณ์เกิดจากการลงมือทำโอ้ อีหยังวะ เอออีหยังวะ ก็งงกับตัวเองเหมือนกันเหมือนกันนะครับ อืม อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าโปรไฟล์คร่าวๆนั่นเองนะครับ ทุกๆคนใช่ แล้วต่อมาก็จะเป็น หน้าที่อ่าหน้าที่สามหน้าที่สามเป็นโปรไฟล์นั่นเองเนาะ หน้าที่สี่ของผมจะเป็น education นั่นเองเนาะ อ่า education ผมก็จะใส่ตั้งแต่ชั้นตั้งแต่ประถมถึงมัธยมปลายเลยนั่นเองนะก็ อ่าสำหรับศิษย์เก่าสำหรับศิษย์เก่าของโรงเรียนบ้านท่าเกษมนะครับ จังหวัดสระแก้วนะครับผมสำหรับใครที่ดูคลิปนี้อยู่ก็ ผมเป็นเป็นศิษย์เก่านะเออ <laughs> แล้วก็ช่วงมต้นถึงมปลายก็เราเราก็ใส่เป็นเป็นพวกของ information ไปนั่นเองนะว่าเราศึกษาอยู่ที่ไหนที่ตั้งของการศึกษาอยู่ที่ไหนอะไรประมาณนี้แล้วก็ใส่ตราโรงเรียนไป อะไรประมาณนี้นั่นเองก็คือเป็นเกี่ยวกับเรื่องของประวัติการศึกษาของเรานั่นเองนะครับ ส่วนหน้าที่เหลือนะครับ ผมก็เป็นเรื่องอ่าหน้าที่เหลือเนี่ย เป็นการแข่งขันแล้วก็เป็นการ เป็นการเข้าค่ายของผมและนั่นเองเนาะโอเคเนาะอ่าอย่างอย่างตัวอย่างอ่าอย่างอย่าง activity ที่ผมทำก็คือหนึ่งอันนี้นั่นเองเนาะก็คือผมได้อ่าได้รับเหรียญทองรองชนะเลิศการแข่งขันหุ่นยนต์ระดับสูงเขตการศึกษาที่เขตการศึกษาที่ สิบแปด ด้วยคะแนน แปดสิบห้า คะแนนนั่นเองนะครับก็เป็นการแข่งขันหุ่นยนต์นั่นเองเนาะระดับสูงของเป็นตัวแทนการแข่งขัน ของโรงเรียนชลบุรีสุขบดนั่นเองนะครับซึ่งได้เหรียญอ่ะสำหรับใครที่แบบว่าเฮ้ยได้เหรียญทองรองชนะเลิศมันแปลกๆนะอ่าจริงๆแล้วจริงๆแล้วนะครับการแข่งขันอันนี้คือเขาวัดกันที่คะแนนนั่นเองเนาะการการได้เหรียญทองเหรียญเงินเนี่ยเขาวัดกันที่คะแนนนั่นเอง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ up เนี่ยคือได้เหรียญทองนั่นเองเนาะซึ่งทีมผมได้ แปดสิบห้า คะแนนก็เลยได้เหรียญทองมานั่นเองนะครับในการแข่งขันนั่นเองเนาะ อ่ากิจกรรมต่อมาก็เป็นค่ายจรวดประดิษฐ์นั่นเองเนาะค่ายจรวดประดิษฐ์อันนี้คือมบูรพาร่วมกับเอ่อสทสสทสทปนั่นเองเนาะได้ทำการกิจกรรมได้ทำการกิจกรรมค่ายจรวดขึ้นมานั่นเองนะครับผมก็อาจจะไม่ลง detail ลึกว่าในในค่ายเนี่ยได้มีการทำอะไรประมาณนี้มากเนาะแต่ว่าโดยรวมก็คือเป็นการประดิษฐ์จรวดขึ้นมาแล้วก็มีการแข่งขันกันนั่นเองเนาะเป็นการแข่งขันจรวดเอาง่ายๆนั่นเองนะครับเออก็มีการมีการ apply ฟิสิกส์มามีการ apply การประดิษฐ์มีการมีการ design thinking อะไรเงี้ยก็กิจกรรมในค่ายก็สนุกดีนั่นเองเนาะประมาณนี้นั่นเองนะเป็นเป็นค่ายจรวดนั่นเองนะครับต่อมาเป็น activities ต่อมานั่นเองเนาะเป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นค่าย My Super Robot Camp นั่นเองเนาะซึ่งค่ายนี้นะครับเป็นของมหาวิทยาลัยมหิดลกับ ของสทปสทสทปเหมือนเดิมนั่นเองเนาะซึ่งผมทีมผมก็ได้ผ่านการคัดเลือกนั่นเองในการนำเสนอผลงานผ่านวิดีโอนั่นเองเนาะได้แล้วก็ได้รับผ่านได้รับการคัดเลือกนะครับผมเป็นตัวแทนของโรงเรียนนั่นเองเนาะได้เข้าไปเข้าค่ายของ My Super Robot Camp นั่นเองนะครับ เป็นเวลาสามวันสองคืนนั่นเองเนาะซึ่งค่ายนี้เป็นเป็นคนค่ายค่ายที่แบบว่าทรหดมากๆเลยทุกคนแบบว่าเฮ้ยจริงๆเราก็อยากลงแบบว่าเล่ารายละเอียดประสบการณ์เกี่ยวกับค่ายนี้นั่นเองเนาะแบบว่าเฮ้ย แม่งเฮ้ยเด็กโค้ดเอาง่ายคือมันแบบว่าเราเราจะทำแบบว่าเกี่ยวกับหุ่นยนต์มีการ coding โปรแกรมมีการอะไรเงี้ยคือมันเป็นเป็นเป็นสามวันสองคืนที่ทรหดมากๆเลยทุกคนนะอาจจะอาจจะทำคลิปแยกแชร์ประสบการณ์เล่านั่นเองเนาะแต่ว่าเอออันนี้ก็เป็นค่ายที่ผมได้ผ่านการคัดเลือกเข้าไปนั่นเองเนาะของมหิดลนั่นเองนะครับ ต่อมากิจกรรมของผมก็คือได้ไปได้แข่งขันนั่นเองนะเข้าร่วมการแข่งขันตอบปัญหาวิทยาศาสตร์ของมหาวิทยาลัยมบูรพานั่นเองนะครับเป็นการแข่งขันตอบปัญหาวิทย์นั่นเองนะใช่ทุกคนประมาณนี้นั่นเองเนาะอืม แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็น activity เกี่ยวกับเรื่องของกิจกรรมรอดอจิตอาสาปลุกความเป็นสลิ่มในตัวคุณ <laughs> ก็จะเป็นกิจกรรมอาสาของผมนั่นเองที่ผมได้ทำนั่นเองเนาะอืมอะไรประมาณนี้นั่นเองเนาะแล้วก็เป็น certificate ที่เหลือก็จะเป็น certificate แล้วเป็นพวกของรองชเออเป็นการแข่งขันต่างๆที่มันเป็นการแข่งขันต่างๆอะไรประมาณนี้อย่างยกตัวอย่างเช่นการแข่งขันอันดับสองการ bidding word อะไรประมาณนี้มีการเข้าร่วมกิจกรรมภาษาอังกฤษมีการเป็นการแข่งขันภาษาอังกฤษอันดับสองอ่ามีการแข่งขันพวกกีฬาอะไรต่างๆที่มันแบบว่าเกี่ยวกับ certificate certificate ของเราก็เราก็ผมก็เอามาใส่ให้หมดเลยเนาะเออส่วนกิจกรรมนะครับผมกิจกรรมตั้งแต่กิจกรรมที่ อ่าต้องบอกเลยนะครับว่ากิจกรรมสำหรับใครที่แบบว่าเออกิจกรรมมาขอแบบว่าให้มันตรงกับคณะที่อยากเข้านั่นเองเนาะอย่างเช่นเช่นเราอยากเข้าวิศวะใช่ไหมแล้วก็หากิจกรรมที่มันเกี่ยวกับวิศวะอย่างเช่นแบบอาจจะเป็นเกี่ยวกับหุ่นยนต์อ่าการแข่งขันระดับประเทศระดับอะไรก็ว่าไปเอออะไรประมาณนี้ก็ลองเอามาใส่ได้นั่นเองนะครับผมเออ จริงๆพอร์ตของผมก็มันก็ประมาณนี้เลยเนาะนะสำหรับใครที่แบบเออสำหรับใครก็อยากเนี่ยก็สำหรับใครที่กำลังดูอยู่นั่นเองเนาะผมก็อยากให้เป็นแนวทางดีกว่าเนาะก็อย่างที่เคยอย่างที่บอกไปต้นคลิปว่าเราจริงๆพอร์ตของเรามันก็ไม่ได้ฮารุฮาราอะไรขนาดนั้นนั่นแหละก็ เออให้เป็นดูเป็นตัวอย่างก็ได้ ประมาณนี้นะครับทุกคนแต่ว่าตอนนี้ iPad เราใกล้จะหมดแล้วเหลือ สี่เปอร์เซ็นต์ เอง เออนะก็สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับใครที่อยากเข้าคณะวิศวกรรมนั่นเองนะครับแล้วก็สำหรับใครที่คิดว่าเออกิจกรรมเราแบบว่ามันก็ไม่ค่อยได้โดดเด่นอะไรมากผมก็ไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่นะแต่ว่าก็ พอ พอยื่นเข้าแล้วก็พอผ่านเกณฑ์ได้นั่นเองเนาะแล้วก็ก่อนอื่นนะครับสำหรับใครที่เข้ารอบ portfolio เนี่ยผมก็แนะนำนะครับว่าให้ลองไปดูเช็คเกณฑ์ก่อนดีๆว่าเออเกณฑ์เขาอะ ต้องการกิจกรรมอะไรบ้างนะอย่างอย่างบางกิจกรรมใช่ป่ะคือแบบเขาจะอาจจะกำหนดไว้ว่าต้องระดับประเทศนะถึงยื่นได้ระดับเออระดับจังหวัดนะอะไรประมาณเนี้ยก็อยากให้ทุกคนเนี่ยไปเช็คดูว่าเกณฑ์เขาอะรับในการรับ portfolio เนี่ยเขามีเกณฑ์ว่ายังไงนั่นเองเนาะศึกษาให้ดีแล้วก็ทำ portfolio ออกมาในแบบของตัวเราเป็นดีไซน์ของตัวเรานั่นเองเนาะซึ่งจริงๆอ่ะมันมีมันมีเยอะแหละคนที่แบบว่าคนที่แม่งแบบว่าสาย portfolio แบบว่าดีไซน์โหดกิจกรรมโหดมันมีสวยกว่านี้นั่นเองเนาะมันมีสวยกว่านี้นะครับสำหรับใครที่แบบเอออยากอยากลองไปดูเนี่ยมันจะมีกลุ่มเฟซอยู่นั่นเองเนาะเป็นกลุ่มเฟซเด็กโชว์พอร์ตอ่ะก็ลองไปดูเป็นตัวอย่างได้นั่นเองนะแต่ว่าในวันนี้ก็เราก็เออให้ดูคร่าวๆเป็นตัวอย่างนะครับสำหรับเด็กหก หกหรือเด็กหกเจ็ดหรือเด็กอะไรก็แล้วแต่ที่กำลังดูอยู่นะครับก็เป็นกำลังใจให้นะครับผมในช่วงโควิดเออในช่วงเออเป็นช่วงสถานการณ์โควิดยิ่งกิจกรรมน้อยมากด้วยนั่นเองเนาะก็เข้าใจเลย นั่นแหละอืมนะครับทุกคนก็ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรนะครับก็รอติดตามกันได้นะครับผมก็วันนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะครับบ๊ายบาย